สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 เดือนสุดท้ายของปีแล้ว เรามาถึงผู้ที่เกิดวันแรกเลย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีในปีพุทธศักราช 2567 นี้มาดามต้องขออภัยก่อนนะ สับยากสักนิดนึง ผ่าตัดมือแล้วตัดไหมแล้วแต่ว่ามันยังเก่งๆอยู่ มันยังเจ็บแผลอยู่นะคะ ต้องขออภัยนิดนึงอ่ะเรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้ จะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะโอ้ยโดนแผลขออภัยที เดี๋ยวอาจจะใช้วิธีไม่สับใช้วิธีแหวกๆจิบเอาแล้วกันนะอ่ะมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ เรามาดูนะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 นี้ไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้าง ใบแรกได้6ถ้วยนะคะ6ถ้วยก็บอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะเขาบอกว่ามีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์นะคะเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะบางคนก็อาจจะมีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเพศตรงข้าม บางคนก็อาจจะมีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ ในด้านหน้าที่การงานที่ทำให้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือคอยปกป้องคุณนะคะ จากการที่เรียกว่าการถูกกลั่นแกล้ง มีการที่มีคนคอยให้การช่วยเหลือแบบลับๆ หรืออาจจะช่วยเหลือคอยปกป้องแบบออกหน้าออกตาให้รู้เลยว่า อันนี้เด็กของฉันนะ อันนี้คนของฉันนะ หรือเป็นจังหวะที่เรียกว่าอาจจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในที่นี้ไพ่ใบต่อมาบอกถึงว่าเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถที่แหกกฎแหกระเบียบ แต่เป็นการแหกกฎแหกระเบียบแบบที่เรียกว่าสามารถที่จะเขาเรียกว่าสามารถที่จะนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ เป็นช่วงจังหวะของความที่มีความเป็นผู้นำสูง ดังนั้นมันจะไอความที่เรามีความเก่งมีความสามารถเฉพาะตัวของเราเนี่ย มันจึงทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ เมตตาส่งเสริมสนับสนุนเราแบบลับๆ หรือแบบอาจเปิดเผยโจ่งแจ้งเลยก็ได้ แต่เป็นช่วงที่มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องด้านการทำงานคำพูดคำจานะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานได้ เกี่ยวกับคำพูดคำจาได้ ใบต่อมา Chariot นะคะไพ่ Chariot บอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้า หรืออาจจะเป็นช่วงของจังหวะที่เราจะเจองานยากงานลำบาก ที่เราสามารถแก้ไขได้ที่เราสามารถทำได้ คนอื่นอาจจะทำสู้เราไม่ได้ แต่คุณมีความสามารถในด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีความโดดเด่นที่ทำให้มีคนรักใคร่เมตตาคุณ ไพ่ใบต่อมาได้ ไพ่ Hermit นะคะ Hermit บอกถึงการที่เรียกว่า เป็นช่วงของการที่อาจจะดู ต้องมีการเรียนรู้ <coughs> ขออภัยนะคะ ต้องมีการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ถึงจะดีขึ้น ถึงจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมองการไกลได้ เป็นช่วงที่ อาจจะ ดู drop ในชีวิตสักนิดหนึ่งในช่วงเดือนธันวานะคะ drop เพราะเรื่องอะไร drop เพราะกำลังศึกษาเรียนรู้ เพื่อที่จะหรืออาจที่จะซุ่มศึกษาเรียนรู้อยู่ก็ได้นะคะ เพื่อเอามาต่อยอดในการทำงานของตัวคุณ ไพ่ใบต่อมาได้ ราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่า คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีภาวะของความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มต้นเดือนธันวามาเลย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคดี เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โชคดีในเรื่องคำพูดคำจา พูดแล้วสามารถโน้มน้าวให้คนเชื่อถือคุณได้นะคะ พูดแล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาคุณได้ พูดแล้วทำให้สามารถคำพูดของคุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตได้ หรือแก้ไขปัญหาเรื่องงานของคุณได้ หรือใครทำอาชีพที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการที่ต้องใช้คำพูดคำจาแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น ก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำมากกว่าคนอื่น มีคนสนใจคุณมากกว่าคนอื่น แต่ในที่นี้เขาบอกว่าต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะ ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะ เพื่อเอามาต่อยอดในชีวิตคุณทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเขาเรียกว่ารู้ได้ลึก รู้ได้มากมากกว่าเดิมที่คุณมีอยู่ ไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่ใบต่อมาบอกว่า ได้อัศวินดาบ อัศวินดาบบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงดีของเรื่องการทำงานนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นมากเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คือเรื่องการทำงานในช่วงเดือนธันวาคมนี้ งานเหนื่อยหน่อยนะ งานที่อาจที่จะต้องมีความกระตือรือร้นมากหน่อย เขาเรียกว่างานเยอะเลยทีเดียวนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยกับงานมากหน่อย แต่ถามว่าเหนื่อยแล้วเป็นยังไง เหนื่อยแล้วได้8ถ้วยนะคะ8ถ้วยก็บอกว่าบางทีเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเกินไปป่ะ มันทำหนักมากเกินไปป่ะ ปัญหาต่างๆก็มารุมเร้าให้กับเราคนเดียว บางทีนึกอยากจะทิ้งแล้วนะ หรือบางทีถ้าเกิดว่าต้องบอกเลยว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อย่าใจร้อนนะ อย่าทิ้งอะไรง่ายๆนะ เพราะคุณกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วนะ อีกนิดเดียวจะประสบความสำเร็จแล้ว อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าผีผาม ถ้าคุณแบบว่าคิด เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดตัดช่องน้อย ไม่เอาละ ขี้เกียจทนกับอุปสรรคต่างๆ ขี้เกียจทนกับปัญหาต่างๆ ขี้เกียจทนกับความเหนื่อย ที่มันเหนื่อยมากเกินไป ได้เงินเดือนแค่นี้เองเหนื่อยสนักหนาขนาดนี้ คุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จ บางทีอาจจะกำลังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางทีอาจที่จะกำลังถูกคัดให้ไปเป็นหัวหน้าทีม แต่เราไม่อดทน เราออกซะก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างจะแห้วไปเลยนะ ทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันกำลังดี ช่วงกลางๆเดือน ดันรู้สึกเหนื่อย ดันรู้สึกท้อซะนี่ เพราะฉะนั้นน่ะ หักห้ามใจตัวเองนะ ไม่งั้นโอกาสดีๆที่มันจะเข้ามาเนี่ย มันก็จะหายไปเพราะการตัดสินใจผิดพลาดของตัวเราเองนะคะ ไพ่ใบต่อมาบอกถึงว่า ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยเนี่ย รอคอยสักนิดนึงนะคะ รอคอยสักนิดนึง กำลังที่จะประสบความสำเร็จ กำลังที่จะได้ก้าวขึ้นไปสู่ในตำแหน่งสูงๆ กำลังที่จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราคิดไว้ กำลังจะประสบความสำเร็จ แต่ต้องรอคอยอีกสักนิดนึงนะคะ ตำแหน่งต่อมา 6 เหรียญ 6 เหรียญเขาบอกว่าจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือแต่เป็นการช่วยเหลือแบบเป็นธรรมนะ คุณทำมาก คุณได้มาก คุณมีความสามารถมาก คุณก็จะได้ถูกคัดเลือกก่อน ถูกได้รับการพิจารณาก่อน ในที่นี้เขาบอกว่า ความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากคนที่คอยให้การสนับสนุนคุณ หรือคอยให้การช่วยเหลือคุณเนี่ย เขาไม่ได้สามารถที่จะช่วยเราคนเดียวได้ เขาอาจที่จะต้องช่วยคนอื่นๆด้วย ดังนั้นเนี่ยเขาต้องมีความเป็นธรรมในการที่จะช่วยเหลือ บางทีเนี่ยอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเรา แต่เขาก็ไม่ได้มีลูกน้องคนเดียว เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความกระตือรือร้น ถ้าเรามีเขาเรียกว่า มีศักยภาพที่มากกว่าผู้อื่น เหนือผู้อื่น เราอาจจะได้รับพิจารณาก่อน ดังนั้นไพ่จึงบอกว่าให้คุณน่ะไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อเสริมนะคะ เพื่อเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงาน ไพ่ใบต่อมาบอกถึงว่า Strength Strength ในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีความสามารถ งานของคุณเนี่ย คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ความชัดเจนในความสามารถของตัวคุณเนี่ยจะส่งผลทำให้คุณสามารถที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆได้นะคะ แล้วในที่นี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งศัตรูของคุณคือคนเพศเดียวกัน แล้วเป็นคนที่มีศักยภาพเหนือคุณ อาจจะอิจฉาอาจจะหมั่นไส้คุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงศัตรูคุณก็เป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายศัตรูคุณก็เป็นผู้ชาย แล้วมีศักยภาพเหนือคุณด้วยนะทำงานมา อาจจะมียศมีตำแหน่งที่มากกว่าคุณ แต่ดันอิจฉาเราซะนี่กลัวเราจะขึ้นไปเทียมเขามั้งนะคะ ตำแหน่งต่อมาไพ่ใบต่อมา บอกว่าได้1ถ้วย1ถ้วยมันเป็นจังหวะของความมีเสน่ห์นะของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นน่ะ ในช่วงของคำว่ามีเสน่ห์บางคนก็อาจที่จะบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเพศตรงข้าม ก็บอกได้เลยว่าจะมีความรักดีๆเข้ามาจะมีความสุข แต่บางคนก็อาจจะบริหารเสน่ห์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ให้เพื่อนร่วมงานรักใคร่ก็บอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์มีเสน่ห์ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันทุกเพศทุกวัยนะคะ ดังนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวคุณจะบริหารเสน่ห์ในด้านไหนไพ่ใบต่อมาบอกต่อว่า7ถ้วย7ถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าคิดไปเองมโนไปเองนะคะถ้าเราคิดเยอะคิดมากคิดไปเองมโนไปเองมันก็เราก็จะทำให้เราทิ้งโอกาสดีๆไปจากความคิดมากของเราใครที่มีโครงการในสมองเยอะแยะมากมายอยากจะลงมือทำในช่วงปลายปีหยิบจับลงมือทำในช่วงปลายปีแล้วไปต่อยอดในช่วงต้นปี68ก็ได้นะคะ อย่ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำจะอยากจะลงมือทำลงมือทำไปเลยแล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วจะเป็นอย่างไรได้5ถ้วย5ถ้วยเขาบอกว่าลงมือทำแล้วอย่าลืมนะว่ามันปลายปีแล้วอย่าไปตั้งเป้า ว่าต้องได้เท่านั้นต้องได้เท่านี้ต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณจะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่คุณตั้งเป้า เพราะว่าความสำเร็จมันมีแต่มันไม่ได้สำเร็จตรงตามเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าซะสูงปี๊ดหรือบางทีคุณบางคนเนี่ยเขาบอกว่าตั้งเป้าสูงมากเกินไปมันก็เลยผิดหวังแต่บางคน ถ้ามาพูดถึงเรื่องความรักต้องบอกเลยนะเป็นช่วงจังหวะที่มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ เพราะอย่าลืมว่า7ถ้วยเนี่ยติดอยู่กับไพ่1ถ้วยและติดอยู่กับไพ่5ถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จึงมีคนเข้ามาให้คุณเลือกหลายคน ตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดีแต่อย่าลืมนะในเนี้ยในไพ่เนี่ย ไม้เท้าที่ถืออยู่ในมือชี้ไปที่ดาวบางดวงแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะมีคนที่คุณเลือกมีคนที่คุณหมายตาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณน่ะสเปคสูง เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ว่า เลือกไปแล้วก็ยังไม่ถูกใจอ่ะมันยังไม่ได้ตรงตามสเปคที่ตั้งเอาไว้ จริงๆเขาก็มีข้อดีแต่เขาก็อาจจะข้อดีไม่ครบทุกข้อที่คุณตั้งเอาไว้ถ้าคุณสเปคสูงมากเกินไปมันก็จะทำให้คุณมีคู่ยากไพ่ใบต่อมาได้ เด็กถ้วยเห็นไหมมันขึ้นไพ่ถ้วยเขาบอกเลยนะว่าช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ย ชาวไม่ใช่ชาวราศีสิผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นช่วงมีเสน่ห์คนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาคนไม่โสดก็มีคนเข้ามานะต้องบอกก่อนเลยนะคนไม่โสดก็มีคนเข้ามาเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะ เด็กถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เขาเรียกว่า ใครที่โสดหรือใครที่ไม่โสดระวังการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งอย่างรวดเร็ว จะมีเกณฑ์ของการมีโอกาสท้องแบบไม่ตั้งใจเกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ The Star The Star เขาบอกว่า ในช่วงปลายเดือนเนี่ยของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ ไม่ว่าจะโดดเด่นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะโดดเด่นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะโดดเด่นเรื่อง ความโดดเด่นต่างๆที่มันมีออร่าออกมาของตัวคุณเนี่ย มันจึงดึงดูดทำให้มีคนเข้ามานะคะ ทีนี้ทำให้มีคนเข้ามาไม่พอดึงดูดให้มีศัตรูเข้ามาด้วย เพราะมันจะมีคนหมั่นไส้ มีคนไม่ค่อยชอบเรา เพราะในช่วงนี้รู้สึกจะเริ่มโดดเด่นเหนือคนอื่นเกินไปแล้วนะ ประมาณนี้ มาดูว่าไพ่สรุปจะสรุปว่าไง ไพ่สรุปว่าได้ High Priestess High Priestess เขาเตือนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้า ระมัดระวังเรื่องคนที่มีคู่แล้วจะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนโสดให้ระวังคนมีคู่แล้วเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ระวังการเผลอไผลใจคุณที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีคู่แล้ว ส่วนบางคนบอกว่าฉันไม่สนใจเรื่องความรัก ถ้าคุณไม่สนใจเรื่องความรัก ถ้าคุณสนใจเรื่องการ เขาเรียกว่าการทำงานเพื่อความมั่นคงของชีวิตคุณ High Priestess สรุปออกมาว่าคุณอาจจะมีโครงการ หรืออาจที่กำลังซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่กำลังศึกษาเรียนรู้อยู่ อาจที่จะลงมือทำในปลายปี 67 นี้ หรืออาจจะข้ามผ่านไปลงมือทำในปลายปี 68 เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ระวังนะคะ ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าไพ่เรื่องเงินไม่ขึ้นเลย ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าถามถึงเรื่องการเงินการเงินยังเสมอตัว นะคะ ใครที่ย่ำแย่อยู่ก็อาจที่จะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก คุณต้องไปดูราศีไปดูปีเกิดเสริมไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ มีความเป็นอยู่ที่ดีอยู่แล้ว ในที่นี้เขาบอกว่าไพ่เงินไม่ขึ้นมาเลย นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเอาเงินเก่า เก็บออกมาใช้นะ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ เพราะว่าการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ส่วนเรื่องความรักก็อย่างที่บอก ทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพก็บอกว่าให้ระวังออฟฟิศซินโดรมการปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขานะคะ จะมีการเป็นออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นได้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง การ ใครที่อยากมีลูกนะ สุขภาพนี่ต้องใครที่อยากมีลูก ต้องดูแลเรื่องมดลูกสักหน่อยนะ มันมีเกณฑ์ของการที่จะหลุดได้ง่ายนะคะ หลุดได้ง่าย แท้งได้ง่าย ระวังการเป็นโรคที่ โรคเวรโรคกรรม อย่างเช่นหมอหาสาเหตุไม่เจอ รักษาไม่หาย อย่าง บางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หาย บางคนก็อาจจะเป็นโรคที่ ไปตรวจซะบางทีสุขภาพดีๆอาจจะมีโรคอะไรที่มันแอบแฝงอยู่ในตอนนี้ให้ไปตรวจซะรู้ก่อนจะดีกว่าที่จะมารู้ตอนที่เกิดอาการแต่ยังไม่ได้ฟันธงนะว่ามันจะเป็นโรคอะไรนะคะเพราะว่ามันอาจกำลังมีโรคอะไรบางสิ่งบางอย่างแอบแฝงอยู่อุบัติเหตุไม่มีนะแล้วก็การเจ็บป่วยแบบถึงขั้นรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่มี แต่ก็อาจจะมีโรคเวรโรคกรรมเกิดขึ้นกับบางคนอย่างเช่นการเป็นภูมิแพ้การเป็น ต่อมทอนซิลอักเสบการเป็นไทรอยด์เกิดขึ้นนะคะ หรือการที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคผู้หญิงอย่างเช่นทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ หรืออาจจะหมายถึงผู้ชายก็คือต่อมลูกหมากบวมโตนะคะ ระวังอีกโรคหนึ่งคือการเป็นอัลไซเมอร์นะคะบางคนก็อาจที่จะคิดเยอะคิดมากคิดไปเอง บางคนมีเกณฑ์น้ำท่วมปอดน้ำท่วมมดลูกได้สำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะอยู่ขึ้นอยู่กับวัยขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละคน จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาได้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ